ครับ สวัสดีครับ ผมก้อแลนาเฮานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนนะครับ ผมจะพามาดูบรรยากาศ นี่ครับ โดยรอบ อากาศก็ร้อน <laughs> แต่ว่าที่ในที่สวนของเราเย็นสบาย แต่ผมจะมาให้ดูด้านล่างของผม จะค่อยๆให้ดูนะฮะ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศสวนแลนาเฮา ให้ดูลูกปลา เห็นแล้วก็เพลินตาดี <laughs> ผ่อนคลายครับ นี่ถ้าพ่ออยู่นี่พ่อแกจะมานั่งให้อาหารปลาทุกวันนะครับ นี่ฮะ แกชอบเลี้ยงปลาพ่อ โอเคครับ ขอบคุณมากนะครับ